สปูสกลด้วยค่ะ
สวัสดีแม่เย้ง
ยอ
สวัสดีคะ
เออเออ่เออ
หญิงเอาอีกบ้างเมื่อกี้ร้อยเท่าไหร่ได้นานอ่ะ
ยอ
ร้อยอะไร
ดวงใจ ได้โบรับรักพี่ ได้ไหม
โอ้ย
พี่ก็จะขอสัญญา
ไม่นั่งเบิร์ดร้อยจักบาทบ่ ไปเบิร์ดหาสิบบาทเบิร์ดอะไรไม่เอาแล้ว
รักพี่หนึ่งนา
ไม่เอา
ว่าเนี่ยว่าเนี่ยมีคนเข้ามาจักคนเลย
ไม่เอาแล้ว
สวัสดีนะคะป้าสาวนางบ่ได้มาไลฟ์สดประมาณ
ขนมนั่นหวานหวานสีส้มๆอ่ะ สีส้มหวานเออ
นานแล้วนานโดนเติบเรามีเวลาห้าทีนะคะเราต้องใช้เวลาให้มันคุ้มค่านะคะ
หวานมากนี่เหรอ นี่ กล่องส้มๆเห็นไหม ข้างเซเว่น บิ๊กซี
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะไม่ยอดใหญ่ เออเออเออ หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
จ้าจ้าจ้า
แม้เธอเคยผ่านมือผู้ชายแบบสตรี มือสอง
แต้วแต้วแต้ว
ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว เอา
เปิดเปิดวงเปิดวง
สวัสดีนะคะสวัสดีสามคนค่ะ
เออ
ซื้อขนมขนมไปกินว่าค่ะซื้อขนมไปกิน
ส่งเคราะห์พี่หน่อยน้องคิดเสียว่าเขา
เอาน้ำก่อนนะบอลเลย
สวัสดีนะคะสวัสดีสิบสองคนนะคะเย
พี่ป้อย ปอยแต่
พี่หลงรักเธอเข้าแล้วนะแม่ยอดใหญ่
พี่ปอยเต็มพี่เดือนมั้งคะ
เนี่ย
พี่ปอย
เขาเพื่อนขึ้นไปแล้ว หัวใจพี่ดวงนี้ยินยอมให้เธอเป็นคนยึดครอง
ไม่เอาหนาว ไม่เอาชา
หญิงอย่าเฝ้ากินน้ำเด้อเยาวปวดมาก ตั้งกองเข้า <laughs> สวัสดีนะคะ อ่าก็เลยมาโดนนะคะกะเลยมายามนะคะ
เป็นยังไงเหรอคะมันอย่าง
ไม่
ยา
ยามยามก็คือว่ามามามาหาอะไรอย่างเงี้ยนะคะมามาพูดคุย
ยาหมายถึงมาทักทายมาเยี่ยม
มาทักทายพูดคุยทักทายมัน อ๋อพี่เป็นคนไทยเนาะมันมันฟังมันฟังไม่รู้เรื่อง สวัสดีจ้า มาพบมาพ่อกับสาวนางเส้นเคยนะคะ พูดคุยกันหน่อยเด้อค่ะกินข้าวอิ่มแล้วมาหานางนางย่อยเลย
แต่น้องมันอยากหวาน
โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละโอ้ยคนงามอยากสิถามไปฮอดแฟนสั้นสิได้บ่สิได้บ่สิไปถามจอจอ
ยังไม่ขายออก
พอเจ้าละสิว่าจังใดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่หากว่าอายเบิดทุกอย่างบ่ปานละแม่นอีหลีใจดีใจนี้แน่นอนใจดีใจนี้แน่นอนพี่ไม่หลอกล้อนบางอ่อนเลยนะ จะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่วชีวาปรารถนาน้องมาเคียงกายจะไม่รักใครที่ไหน
มันไม่นานเลยไกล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 
สวัสดี สิบเจ็ด คนนะคะ สวัสดีครับสาวนางติดตามตลอดครับ เอฟ ซี ส้นบุรีป้าสวัสดีจ้า จะไม่รักใครเลย
ไกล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 
โอ้ สอบถึงเลยโอ้แม่เดี๋ยวเป็นยัง เป็นยังคือมากลองละเตกก็คือว่า สวัสดีครับสามสิบสามสิบยังแจ๋วมันบ่แม่นสามสิบจ้าเนาะเลยสามสิบมาโดนแล้ว เป็นยังคือมักร้องเพลงอันของพี่เสดิร์ดวาติก็คือว่าตะกี้นะคะพอเพิ่นเพิ่นซื้อลำโพงมาใหม่ตอนสมัยเป็นเด็กน้อย
อ๋อไม่ค่ะ
เพิ่นก็เลยอั่นไปเทปอะค่ะ เออล็อกล็อกเสดิร์ดล็อกแสดงแรงอหย่างนั้นเพิ่นมีกับอัน
อะไรวะ
โอ้โอผู้สาวสำน้อย
ลงทะเบียนอะไร Shopee ได้สิทธิ์โกโก้อะไร
เจ้างามเลิศลอยเนื้อกลอยมีแฟนหรือยัง
ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายวะสั
สิบสี่สิบห้าคนตาน่ารักน่าชัง
มีจะส่งฟรีอย่างเดียวเหรอ
ฮะ
ส่งฟรีอย่างเดียว
เป็นบุญบางหลังที่มาได้เจอได้เห็น
ส่งฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายวะสั
ก็เลยลึกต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 ึก
ส่งโกโก้อะไรก็ไม่รู้
มาเห็นผู้สาวสำน้อย
สมัคร Shopee อะไรไม่รู้ไปสมัครตอนไหนวะ
โอ้ยละว่าคนงามจังว่าละ
มันเป็นลิงก์เหรอ
เขาโคเบอร์มา
โอ้ยคนงามอยากสิถาม ไปหอดเฮือนสั้นสิได้บ่สิได้บ่สิได้ถามโจโจเพราะเจ้าละสิว่าจังใดอายมีใจจริงนั้นความฝันนั้นบ่ห่างว่าอายเบิดทุกอย่างความฝันละแม่นอีหลี
มันเป็นมิจฉาชีพ
ใจดีใจดีแน่นอน ใจดีใจดีแน่นอนพี่ไม่หลอกหลอนบางอ่อนเลยนะ จะรักจนชั่วที่ว่า จะรักกินข้าวกับหยังนั่ง กินกับทอดไก่ตำบักหุ่งพี่พรค่ะไปตัก ตักกินตำบักหุ่งกับเอื้อย แล้วก็มีมีหลายอย่างค่ะ กินข้าวกับบักแตงโมจะรักจนชั่วชีวาจะรักจนชั่ว
ไก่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 
เออ โสดหรือเปล่าครับ เอ้า กระสิบว่า
โสด บางหันก็โสด
สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า
เออสุภาษาไปเขากล่องน้ำแน่เป็นผู้เป็นกล่อง
สวัสดีมา สวัสดีนะคะสวัสดีสามสิบเอ็ดคนบ่ได้มาโดนแล้วนะคะเพิ่น
มีค่าตัวนี่
<coughs> เพิ่นน่าสิลืมแล้ว สวัสดีสี่สิบเจ็ดคนค่ะ เย้ <coughs> ฟังเพลงบอสิลองสุฟัง
อ่าสี่สิบแล้วบ่นับนับผู้อยู่นี่นับเนี่ยนับนับผู้อยู่
ออนมาเออ เอาเหลืออยู่ เอาเปิดไว้ <laughs> สวัสดีพี่พรด้วยนะคะ อ๋อ นับแล้วนับแล้ว ผู้ใดมากดหัวใจให้ โอเค เราหมดเวลาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะไปแปรงฟัน <coughs>
ติงนางนางทำ ตาเต้นหลายๆเพลง
ฮะ
ตาเต้นหลายๆเพลงค่ะ
อ๋อติ้งนั่ง
ติงนางนางตังติงนางเอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาลองเองกำลังเต้น สวัสดีสี่สิบคนนะคะ
จะก่อนก็ได้ดอก
โอเค เดี๋ยวทานิตานิลามาหาหน้าที่หกนาทีนะคะ จองผู้ใดมาจองข่อยนี่ พี่ เสริมพงษ์ เจ้าจองยัง แล้วก็สวัสดีครับแม่คนสวย เจ้าสาวผมในอนาคตโอ้ยเจ้าสาวผมในอนาคต โอเคค่ะ เดี๋ยวน้องมันหิวน้ำแล้วเนาะ เพราะว่าเอาอันขวดน้ำน้องมา มาตั้งกล้อง เดี๋ยวมาพบมาพอกันอีกนะคะ มือรุ่นเด้อ ขอให้ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาดูไลฟ์สดขอให้มีแต่ ขอให้รวย ขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าให้โชคดีโชคดี สุขเกษมเปรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ เฮ้ยอย่า เต้นแห้งว่าได้จุก โอเคค่ะ บ๊ายบาย ปิดกล่องจังไดแบบนี้ ฮึบฮึบฮึบ